ติดปัญหาเรื่อง ที่ดิน เพราะว่าการ ประเมินนะคะไม่ตรงกันทำให้ยุ่งยากกับการดำเนินการค่ะ ก็จะมีปัญหาที่ค่าใช้จ่ายใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นนงนะคะ วันนี้ทำธุรกรรมกับกรมที่ดินสาขาศรีราชา ตอนนี้เสร็จแล้ว ติดปัญหาเรื่อง ที่ดิน เพราะว่าการ ประเมินนะคะไม่ตรงกัน และทีนี้พอมีสิ่งปลูกสร้างเข้ามาก็เลยทำให้ยุ่งยากกับการดำเนินการค่ะ วันนี้ช่วยได้เยอะมากเลยค่ะ ช่วยทั้งเจรจากับ ผู้รับซื้อใช่ค่ะ เพราะว่าตอนแรกที่เราทำสัญญากันไว้คือมีพร้อมสิ่งปลูกสร้าง แต่พอมาถึงกรมที่ดินนะคะ ก็จะมีปัญหาที่ค่าใช้จ่ายคือการประเมินนะคะ มันเยอะก็เลยทำให้เสียเวลาค่ะ แต่ว่าได้รับความช่วยเหลือจาก Land for Loan ในการเจรจาพูดคุยให้ว่า จะต้องทำสัญญาเป็นแบบข้อตกลงระหว่างกันค่ะ ที่นงเลือกก็คือไว้ใจแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ทางเจ้าของบริษัทเองก็คือโทรมาพูดคุยกับเราแนะนำเราเองโดยตรงอะค่ะเราก็เลยได้มีข้อมูลแล้วก็ได้รับข้อมูลว่าเราจะต้อง ดำเนินการยังไงใช่ค่ะแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากเจ้าของบริษัทเป็นอย่างดีค่ะ
โอเค
ขอขอบคุณนะคะทาง Land for Loan นะคะที่ช่วยอนุมัติสินเชื่อในการทำธุรกรรมต่างๆนะคะ ก็คือเพื่อที่จะมาต่อยอดของอาคารหลังนี้ค่ะ